สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุโขสุคนสาวพ่อก็ส่องแม่น้องเทนพี่น้องจ้า ออกทงลงถ่ายแล้ว สองเถา มากับลุงนกนั่นเอง ลุงพาลุยแล้ว ตอนนี้ก็จะเพิ่งเบื่อเพิ่งนายแล้วพี่น้องเนาะคลิปหาปลาเฮาเนาะ
หน้าแรงไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ๋ยต้องรักสุขภาพเสียก่อนนี่จะพาหว่านแห
จ้ะ อ่าเก็บข้าวเหียไปนำตามทงนานะบ่แม่นสิไปลักข้าวเขาเจ้าได้พี่น้องบ่แม่นเด้อนี่
จ้า
เพราะว่าเขาเจ้ารถเกียร์มันก็สิอยู่แถวข้างคันนาเนาะเราก็เก็บเอา สิไปให้หนูเพิ่นเพิ่นมีหนูอยู่สองตัว
สวัสดีครับ ร้อน ไม่ร้อนหรอกพี่นก
ร้อนไหมลุง
หนาวเลย
อากาศก็มื้อเช้านี่แบบว่าบ่ค่อยมีแดดเนาะ เฮ้ย โบกหนึ่ง โบกน้อยๆพี่น้องเอ้ยมาลองรุ่นพอน้องเทียนสิสาด สาดสาดสาด
โอ้ได้ไหมนะ
สาดขึ้นตรงนี้ได้ไหม
เอ๊ะเห็นฟางไหมนะ
เฮ้ย อะ สาดแล้วลุง น้องรอดูหน่อย โอ้ย
อีกก่อน
มันกระบอกอยู่เลยพี่น้องจ้าแต่ว่า
เห็นเห็นมีแต่ในถุงจับจับ
บ่ <laughs> ลุงน่ะน่ะน่ะเห็นบ่มันบ่อนอยู่อาจประมาณห้าตัวเนาะ
เห็นอิ่มไหมห้าตัว
อาจจะอิ่มอยู่นะ มื้อเช้านี้มาพี่น้องจ้าพอดีหันเองเนี่ยนะประมาณกิโลหนึ่งพู้นแหละ น้ำมันแห้งก่อนเนาะ มันก็บ่อนอยู่ได้ล่ะ
ปลาไปอยู่ในรูด้วยใช่ไหม
หืม
ช่อน
ไหน
ปลาอยู่ในรูเลยทำงานมันได้ ดูหลุมเนี่ย
สิสาดลงฟังนี่เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายแม่น้องเทนเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ คลิปหาปลาอาจอาจจะบ่อยเนาะ โอ้รถก็เจ้า สีเขา นวดเขา ได้ไหมลุง ประมาณสามตัวมั้งนี่
นั่น น่าจะใช่แล้วแม่น้องเทน น่าได้แต่
เริ่มสาดเลยพี่น้องเอ้ยมารอรุ่นเด้อ ลึกอยู่เหมือนกันนี่หว่านะนก
อืม
ไม่ยอมเอานั่นมาด้วย ที่รองกุ้ง
ไม่ใหญ่มาสองอันก็อันนั้นก็ ใส่ปลาที่มันจับเริ่มแรกแล้วไง
อะ
เสียมก็ได้มา
สาดเข้าไปพี่น้องเอ้ย เรื่องงานสั่งกับบริอย่างในพักผ่อนได้เลย หาขุดกระดามขายตัว หาขุดกระปูขายไปเที่ยวงานสร้างบ่
อืม
ซื้อลูกชิ้นเลย
กินลูกชิ้นบอก
ใช่ไหมลุง
ได้แล้วครับ ดูตัวนี้ขายได้นะพี่น้องเอ๋ย
กิโลเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบ
ปีที่แล้วพ่อน้องเทนเดินเดินกี่กระดามขาย
ปีที่ ปีที่แล้วกิโลละ
ห้าสิบ
กิโลโลหกสิบ
หาขุดกระปูขายเลี้ยงลูกบ่
ครับ
เลี้ยงลูกแล้วเลี้ยงเจ้าท้องกับพูดอ่ะ
นู่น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  ตาจะไม่เปิดเลย
ไหน
แล้วเข้ารูนั่นแหละเมื่อกี้นะ
โอ้กุ้งตัวใหญ่เตอ ป้าตะลุเกี่ยวเขาผู้บ่าวเกี่ยวเขาเฮ้ยผู้นก
อืม
โอ้เกี่ยวไว้เนาะแล้วแล้ว
อืม นั่นนั่นนั่น
นั่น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 
แถวนี้ละมั้งปลาเขาก็ได้
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีทอดกิน โอ้แรงแรงแรงกระหุ้งไปเลยเฮ้ยปลาโขเฮ้ย
ไหน
ปลากระเดิบ
อัดรูไว้หรอ
บอ มันเข้าไปสองตัว
เข้าไปนอนเล่นมั้ง
มารอรุ่นพี่น้องก็จะได้จากตัว
อืม นี่ไข่ด้วย
อืม กุ้ง
น้ำสาวโคโยตี้
ใกล้จะแห้งแล้วพี่น้องจ๋า ปีก่อนที่เรามาจับเขาสูบเนาะ
อืม
แล้วเขาก็จับไม่หมดใช่ไหม
ใช่ โอ้ตัวเหลือจุเลย ไปแล้ว
มารอรุ่นพี่น้องเอ้ย ไฟแซกจะตกแล้วนะนก
ฮะ
นะคะเจ้าเนาะ
ว่าจะได้ ถึงกี่ตัวนะสิบตัวหรือเปล่า
มารอรุ่น จะหมูหรือจ่า เอาโบราณพอดีทอดเนาะนกเนาะเนาะลุงโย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  เขาจะขึ้นเอ้ยเขาจะเข้ารูเว้ย
ลงทีมา
อืม
ที่ไปด้วยกันเลย
อากาศเริ่ม แดดห่วย ทำไมตามันนึงเทนอยากจะหลับนะพ่อน้องเทน
ทุ่งน้ำมันเย็นเนาะ
แม่นี่นะ
ลมมันเย็นลมมันผ่านมา
ลมโชยๆเนาะ มันก็เวลาเราเกี่ยวข้าวไม่อยากหลับเนาะ
อืม
พอน้ำจะแห้งทำไมปลาเงียบแล้วเจ้า ไปเสลอเบิดเลย
โดนหลอกเปล่า ปากปลาซิวเปล่า
ใส่ เตยโซกเตยโซกพี่แน่
ปลาซิวตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวละโลเลย
มันก็จะบ้อนอยู่ แต่ว่าไม่รู้ปลาอีหยังบ้อนอยู่นั่นน่ะ
แต่ทำไมลงน้ำนี่บอก ใช่ลงน้ำที่เรา เราที่เราจับปลาที่บอก
โน่โน่โน่เฮ้ยเข้ารูอีกแล้ว เนี่ย รู้จักกระโดดขึ้นรูเนาะ ช่อนน้อย
เนี่ยใช่ลงแล้วไม่ใช่ป่ะ ลงน้ำนี่
นะ
นี่ มันเกี่ยวข้าวนี่นะ
อืม เรื่องรถเกี่ยวข้าวไม่เกี่ยวกับเรา เราจับปลา
แม่เต็นว่างไหม
จ้า
มาจับนี้ให้หน่อย
ไม่ว่างเลยพ่อ
จับนี้
เป็นทั้งมือกล้องเป็นทั้งคนจับแหย่งไอ้ยะ แน่นอนว่าแม่น้องเทนเนี่ย
ต้องเอาคุ้มสิครับ
ครับลุง น้องพี่น้อง ยอมจำนน เจ้าก็จะตั้งขี้ต้มเลยกว่าเฮ้ย งงด่าค่อยเบิ่งอีก
ปลากินปลาตาย
ไม่ล้างครุก่อนเหรอคะ จุ้ย
อืมเอาหน่อย
มันเข้ารูทั้งสองสามตัวเนาะ ล้างครุก่อนค่ะ โอ้ยไปซ่อนจังยังคือมาใหญ่แต่หัวเฮ้ย
ไม่มีอะไรกิน
แห้งแล้งมั้ง
นะครับปลาปลากระเดิดนะมันเทน ใช่หรือเปล่า
เอาหมดแล้วปลากระเดิดปลายังกันนะ
นี่ไง นี่
ตัวซ้อนนี่กล้วยนี่กล้วยก็ใหญ่กล้วย กุ้งตัวบางใหญ่อยู่นะเฮ้ย จุ้ย ปลากระเดิดปลาขาวปลาโค วันนี้ลูกชายบางเฮียนเพิ่นมาลุย จับแต่เองเด้อ
โกงไปทุ่มเลย
พอดีอันนี้ กุ้ง
ขาย อืม
โอ้กุ้งตัวใหญ่เลยเฮ้ย
อืมอืม โอ้
โอ้โหแลน
ดูบิ๊กเลย
อืมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
ไตกรอง
นั่นไหน นั่นไหนจะนับจะนับ
จ้า
อืม
จะนับจะนับมีเปว่ามีตัวใหญ่ๆเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะนี่ดับตู้เอ็ดเลยบอกปูไหน
โอ้ตัวใหญ่แต่ว่าเฮ้ย
ไข่ มีแต่ไข่ล้วนๆเลยที่ไหน
อืม
ไข่เต็มท้องแล้วนี่กุ้งนี่เนี่ยไข่
เดี๋ยวเก็บใส่กระแปงน้อยแยกเนาะ
ไข่กองเขาเรียกปลาโค้งพี่น้องรู้จักปลาโค้งไหม โอ้ยอ๋อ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  อ๋อ มีปลาโค้งด้วยเลย
คุ้มอยู่ได้ล่ะเห็นว่ากันนะ
รู้ไหมน่ะ
น้องน้อยๆกันนะ อย่าว่าเพิ่นบ่มีได หมูเจ้ามันสะพอน้องเทนจับปลาเด้อค่ะ
มันไม่โคลนต้นนี่ปลา กุ้ง
กุ้งก็มีแต่ทมทม จะจับกุ้งแยกเดี๋ยวมันจะตายก่อน
กุ้งนะ
ค่ะ นี่ใส่คุดำนู่
ใส่น้ำเหรอใส่น้ำยัง
ใส่แล้ว
โอ้โห
ไหนไปไหนบนได้พ่อโรงเรียนกู ปลาเจ้า
จังว่าอยู่ มาแล้วแห้งแล้วมันเริ่มร้อนแล้วเอานั่นนั่นนั่นมันดื้อ
มันเข้ารูตรงนี้สองตัวช่อน กระเดิบยัง กระเดิบไปว่าตัวน้อยๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ยังให้พ่อโรงเรียนสอนภาษาเขมรวันละคำ จะจำได้ไหมเนาะ ขนาดคนมาอยู่สุรินทร์สองปีก็ยังบ่หูเรื่องยังเลย
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อหรอกท่านผู้ชม รู้หมดแหละ ฟังออกโอ้ปลามันมากินปลาหมดเลย พังพรมากินหมดเลย
พังพรคืออะไร
ก็พังพรไงคะ รู้จักพังพรไหมที่มันสู้กับงูน่ะ สู้พังพรน่ะ ปลาซิว
มันบด มันหมดก็หยาอยู่
อืม ไม่ใช่มีแต่ปลากระเดิดแต่แม่น้ำเทน
กระเดือดก็อ้าว นี่ เห็นบ่ปลาขอจะมาบ่อน
นี่เห็นไหมมันนอนอยู่ใต้นี่
อืม
อยู่ใต้หญ้า
มันเข้ารูเห็นไหมนี่
อืม อืมอืมเอาแล้วเอาเอาเอามาโชว์แล้วมาเล่นแล้ว
กุ้งจับแยก
ง่ายง่ายง่าย ดื้อนะ มีแต่ปลาหมอน้อย พี่น้องเอ้ย
ปลาบอน้อย
เนี่ยตะกระเดิบหนึ่งแค่นี้
ใจกระเริบแปลว่าตัวเล็กๆค่ะท่านผู้ชม
นี่นะ เป็นการกินน่ารักนู่นนะ
อืม
อืมแค่นี้เอง อืมมันโคลน อืม อืม
เดี๋ยวมารอลุ้นพี่น้องว่าสิได้ส่ำใดเนาะ
โอ้โอ้มันมุดอยู่ตามนี้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ no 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 no
น่าตัวใหญ่ด้วย ใหญ่สุดเงา
ถ้าลูกขอ มันเข้าไปในหูมันบ่
ใต้ราก รากหญ้า
หาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านนอกพี่น้องเอ้ยเขาบ่หาก็บ่ได้เลย ถ้าไม่หาก็ไม่ได้กิน
ไม่หาก็ได้กิน
กินเกลือ
กินเกลือครับผม
ครับ พี่น้องสามมาล่อรุ่นค่ะ กุ้งก็ พอแต่ทอดมันหนึ่งเอ้ยไข่ใส่ไข่เจียวเนาะ
อ่าได้ทอดหนึ่งถ้ามันก็คั่วก็ได้อิ่มหนึ่งจ้ะ
ได้ทอด ค่ะ
สวยจังเลยตัวปลาเอฟเลย
นี่ตัวงามเด้อ
โอ้โหหักเลย
อืม พอดียุบหนึ่งพอดีแล้วเนี่ยถ้าแม่นตำกระป่นกับอิ่มผู้หนึ่งเนาะ
อืมยังไม่ได้ไปนั่นเลยให้มันร้อนๆก่อนเดี๋ยวพาไปหาใส่กุ้งดู
จ้า
โอ้ มาแล้วครับปลา น่าจะพอ
แองหนึ่งก็พอจะคืออยู่เนาะ
น่าจะพอได้กินมั้งที่หนึ่ง นี่ไง
เออพี่น้อง
นี่หลุมหนึ่งครับผม หลุมเดียวนะจ๊ะพี่น้อง
อืม พอจะคืออยู่ค่ะว่าลุมเดียวกับพี่น้องเลย นี่ไง
มีแต่มันมีแต่ปลากระเดิบ
มีแต่ปลากระเดิบแปลว่าตัวเล็กๆเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหญ่เนาะ
ปลาตัวใหญ่ไปเนี่ยคุ้มแล้วปลาเนี่ยครึ่งถุงแล้วมั้ง
ค่ะ เลือกกุ้งออกก่อน นี่ไง จำนี่ก็โอเคเลยพี่น้องจ้า มานอกของหน้าเขาเนาะ กระดามตัวเล็กๆพอจะโบกละหอง
ครับพอจะได้กินครับผมดีกว่าไปซื้อกับข้าวเขา
จ้าพ่อนี้เขาก็เสร็จแล้วเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าอยู่ดีแม่มก็สกุลสกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว
ครับขอบคุณครับผม